อีกหนึ่งตัวเก่าตัวแก่ที่ reskin โคตรจะบ่อยของโกโต ใช่แล้วครับวันนี้คุณอยู่กับ Astra Ninja เวอร์ชันที่ สาม Kaname ครับ body ตัวนี้เป็นกึ่งกึ่งบล็อก ทู เอ็ม ครับ คือบางจุดไม่ต้องเก็บรอยประกบแล้วครับ ใส่จอยอย่างเดียวและนี่คือของทั้งหมดที่ได้จากตัวนี้ครับ
เดียว
และยังแถม part บางส่วนของซูซาโนะมาให้ด้วย และในเวอร์ชันที่ สาม นี้ก็จะมีแค่ body ครับที่เปลี่ยนไปสัดส่วนจะเป็นเหมือนซูซาโนะเกือบทั้งหมดเลย
ไป
แล้วก็มีอาวุธมาให้เป็นมีดสี่เล่ม สามารถประกอบกันเป็นกงจักรได้ และถ้าใครยังไม่เคยเห็นเวอร์ชันก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ และในเวอร์ชันนี้ก็สามารถประกอบกับเกราะเวอร์ชันหนึ่งและ สอง ได้ครับ และถ้าพูดถึง Astra Ninja เธอจะมาคู่กับอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งเป็น Astra Archer แล้วก็ต้องบอกเลยครับว่า สอง ตัวนี้คือประวัติศาสตร์ของ kotobukiya เลยครับ เพราะถ้าใครรู้จัก Megamidevice สองตัวนี้คือต้นแบบของ
ไวส์
megamidevice ตั้งแต่รุ่นนั้นจนถึงปัจจุบันเลยครับ เรียกได้ว่าเธอน่าจะเป็นทวดแล้วครับเป็นว่า
ครับ
Astra Ninja ตัวนี้ก็คือ body ใหม่นั่นเองซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรว้าวนอกจากดีไซน์ใหม่ซึ่งผมว่าเธอก็ดูเท่ดีครับจัดท่าง่ายจอยไม่ได้แน่นไม่ได้หลวม
เอง ใหม่ ครับ
แถมยังเป็นกึ่งกึ่งบล็อก ทู เอ็มทำให้ไม่ต้องเสียเวลาขัดมากมายนะ
ทำ
แค่ Tordipp ก็ดูสวยแล้ว แต่ถ้าอยากใส่เกราะเท่ๆก็คงจะต้องมีเวอร์ชั่นแรกซึ่งถ้าผมได้เวอร์ชั่นแรกมาก็คงจะทำคลิปรีวิวอีก
แล้ว ครับ
ต่อพลาโมให้สนุกแล้วเจอกันครับ